ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการเกษตรปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามันมีผลต่อการทำการเกษตรเป็นอย่างมาก เพราะเทคโนโลยีทางการเกษตรปัจจุบันนี้ก้าวล้ำไปอย่างมาก โดยเฉพาะทางประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีหรือต่างประเทศก็ตามนะครับ เขาก็มีการนำเทคโนโลยีทางการเกษตรนั้นมาใช้กันอย่างกว้างขวาง ประเทศไทยก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าประเทศไทยนั้นมีการเข้าถึงเทคโนโลยียากพอสมควร เนื่องจากเทคโนโลยีใหม่ๆนั้นยังมีต้นทุนที่สูง ทำให้เกษตรกรนั้นยังต้องใช้วิธีการทำการเกษตรแบบเก่าแล้วก็ผสมผสานกับเทคโนโลยีแบบใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนในบางครั้ง แต่ในทางกลับกันก็เป็นการเพิ่มผลผลิตไปในตัว แล้วก็ลดระยะเวลาทำงานของเกษตรกรไปในตัวด้วยครับ ดังนั้นเหตุผลที่เกษตรกรควรเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยตนเองนั้น ก็เนื่องมาจากเรื่องแรกก็คือว่าเป็นการลดการพึ่งพาจากหน่วยงานภาครัฐครับ โดยทั่วไปแล้วเกษตรกรไทยนั้นก็ยังมีการพึ่งพาจากภาครัฐมากพอสมควร ซึ่งการพึ่งพาจากภาครัฐนั้นบางครั้งมันก็เป็นอะไรที่พึ่งพายากพอสมควรในปัจจุบันนี้ เพราะว่าในเรื่องของงบประมาณของภาครัฐในเรื่องของปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างปัญหาทางการค้าปัญหาทางการเมืองทำให้นโยบายภาคการเกษตรนั้นไม่ต่อเนื่องแล้วก็รัฐบาลบางครั้งบางคราวนั้นไม่ให้ความสนใจเลย สนใจเฉพาะในช่วงของการเลือกตั้ง ดังนั้นการลดการพึ่งพาจากภาครัฐในเรื่องของเทคโนโลยีก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรควรทำนะครับ เป็นเหตุผลแรกเลยว่าทำไมพี่น้องเกษตรกรแล้วก็คนไทยนั้นควรเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยตนเอง ก็คือในเรื่องแรกเป็นการลดการพึ่งพาจากรัฐนั่นเอง เรื่องที่สองก็คือเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของการผลิตในเชิงของการเกษตรอุตสาหกรรมหรืออะไรก็ตามนะครับ หากมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นี่ มันจะเป็นการเพิ่มผลผลิตในเรื่องของการเกษตรหรือว่าผลผลิตอะไรก็ตามนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรของเรานั้น ถ้ามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยจะมีการเพิ่มผลผลิตเป็นอย่างมาก เพราะว่าเทคโนโลยีนั้นจะสร้างความแม่นยำให้กับการดูแลผลผลิตหรือว่าพืชผลทางการเกษตรของเราเป็นอย่างมากครับ เช่น เทคโนโลยีของเซ็นเซอร์ เช่นเทคโนโลยีของเซ็นเซอร์ ในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ย การฉีดยาหรือว่าการดูสภาพอากาศ มันมีหลายอย่างครับในระบบของเซ็นเซอร์ปัจจุบันนี้ หลายสวนก็นำมาใช้พวก smart farmer หรือว่าฟาร์มใหญ่ๆ เขานำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้นะครับ เพื่อที่จะควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ย ควบคุมสภาพอากาศภายในโรงเรือน หรือว่ามีการกำหนดระยะเวลาในการให้น้ำให้ปุ๋ยทำให้ผลผลิตออกมานั้นมันมีคุณภาพ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แสดงเห็นว่าเทคโนโลยีนั้นเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตผลผลิตก็ได้เยอะ แล้วผลผลิตนั้นก็ออกมาอย่างมีคุณภาพเช่นกันครับ ดังนั้นในเรื่องของเทคโนโลยีนั้นมันเป็นอะไรที่มีความจำเป็นมากสำหรับพี่น้องเกษตรกร ช่วยลดต้นทุนเช่นพี่น้องเกษตรกรที่ทำนานั้นก็ใช้โดรนในการพ่นยา ซึ่งในการพ่นยาในการใช้โดรนพื้นที่ของบ้านผมเนี่ยนะครับ ก็พ่นไร่ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นฮอร์โมนนี่ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเป็นพวกสารเคมีก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ครับ ดังนั้นเมื่อมีการนำโดรนมาพ่นยาแล้วเนี่ยมันก็ประหยัดต้นทุนไปได้มากพอสมควร เพราะว่าถ้าหากว่าใช้คนเนี่ยผมเคยใช้คนในการพ่นยาเพื่อกำจัดแมลงหรือว่าป้องกันแมลงต่างๆเนี่ย มีราคาที่สูงกว่าการใช้โดรน ดังนั้น เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มันช่วยลดระยะเวลาในการทำการเกษตรของเรา แล้วก็เพิ่มผลผลิตเพิ่มประสิทธิภาพไปในตัวด้วยนะครับ ต่อมาในเรื่องที่สามก็คือ ถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยตัวเองนั้น พี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะเข้าถึงตลาดใหม่ๆได้นะครับสำหรับเทคโนโลยีนั้นไม่ใช่เฉพาะเทคโนโลยีในการผลิตทางการเกษตรเท่านั้นนะครับ เป็นเทคโนโลยีสำหรับการตลาดด้วยนะครับ ดังนั้นการเข้าถึงเทคโนโลยีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ก็ทำให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะเข้าถึงตลาดใหม่ๆในยุคปัจจุบันได้อย่างง่ายดายผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตหรือผ่านสิ่งไหนก็ตามนะครับ ที่สามารถเชื่อมโยงโลกอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเข้าถึงตลาดใหม่ๆได้อย่างง่ายดาย เช่นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ โซเชียลมีเดีย เช่น Facebook YouTube TikTok ไลน์ โอ เอ อะไรพวกนี้นะครับ เทคโนโลยีที่พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงนั้น ก็สามารถที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงตลาดใหม่ๆได้อย่างง่ายดายทำให้ขายผลผลิตได้ตรงกับความต้องการผู้บริโภคทำผลผลิตตรงกับความต้องการของผู้บริโภค แล้วที่สำคัญก็คือว่าเราสามารถที่จะหาผู้บริโภคใหม่ๆได้อย่างตรงเป้าที่เราต้องการนั่นเองครับ ดังนั้นการเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยตัวเองนั้น มันก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเข้าถึงตลาดใหม่ๆได้อย่างง่ายดายเช่นกันสำหรับปัจจุบันนี้นะครับ ในเรื่องที่สี่ก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นจะเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิต แล้วก็รายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไปในตัวนะครับ เมื่อเรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะลดระยะเวลาในการทำงานด้านการเกษตรลง แล้วมีเวลาว่างไปทำงานอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเมื่อลดระยะเวลาในการทำการเกษตรให้น้อยลงแล้ว เวลาที่เหลือเราก็เอาเวลานั้นไปใช้ทำอย่างอื่น ไปใช้ทำกิจกรรมยามว่าง ไปใช้ในเรื่องของการหาตลาดออนไลน์ โลกโซเชียลมีเดีย การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ หรือไปใช้ชีวิตประจำวันของเรา ที่มันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราได้มากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการเข้าถึงเทคโนโลยีของพี่น้องเกษตรกรนั้น มันจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการมีเวลาให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นทำกิจกรรมอย่างอื่นได้มากขึ้น มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น และที่สำคัญคือว่าเมื่อเรานำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เราเข้าถึงตลาดออนไลน์ เราสามารถที่จะผลิตพืชผลทางการเกษตรให้มีคุณภาพ เราก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการเข้าถึงเทคโนโลยีมันก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นมีคุณภาพชีวิต และก็รายได้ที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมามาดูแนวทางว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นจะสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ด้วยตนเองได้อย่างไร ในเรื่องแรกก็คือ จะต้องมีการพยายามเรียนรู้ทางโลกออนไลน์ในแบบฟรีๆ ในแบบฟรีปัจจุบันนี้เราไม่ต้องไป เรียนในคอร์สหรือว่าเราไม่ต้องไปจ้างครูบาอาจารย์หรือว่าใครก็ตามมาสอนเราในบางอย่างที่เรารู้ได้ด้วยตัวเองนะครับเช่นมีการเรียนรู้จาก YouTube Facebook Fanpage Facebook ส่วนตัวหรือว่า TikTok อะไรต่างๆก็ตามนะครับทุกวันนี้โดยเฉพาะแพลตฟอร์มทาง YouTube นี่เราสามารถที่จะหาความรู้ด้านการเกษตรหาความรู้ด้านเทคโนโลยีนั้นเยอะแยะมากมายนะครับทุกวันนี้มันสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างไม่จำกัดแล้วก็ในโลกออนไลน์นั้นมีข้อมูลมากมายให้เราศึกษาเรียนรู้หรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจว่าข้อมูลต่างๆที่อยู่ในโลกออนไลน์นั้นมันมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหนท่านก็เข้าไปในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับโดยเฉพาะม.เกษตรม.แม่โจ้หรือมหาวิทยาลัยต่างๆก็ตามนะครับหรือวิทยาลัยการเกษตรเนี่ยสามารถที่จะค้นหาข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับว่าเราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลเรื่องไหนที่เราสนใจได้มันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนี่สถาบันการศึกษาจะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่สามารถให้เราเรียนรู้ทางออนไลน์ได้อย่างไม่จำกัดแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องตรงเป๊ะมากพอสมควรนะครับสำหรับสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นเรื่องที่เราทำได้ถ้าหากว่าเราทำได้ในส่วนนี้เราก็สามารถที่จะลดรายจ่ายในเรื่องของการที่จะไปเข้าคอร์สเสียเงินเรียนฟรีหรือว่าเสียเงินไปศึกษาดูงานถ้าเราเรียนออนไลน์แล้วเราก็มาลงมือทำเองส่วนนี้มันจะเพิ่มพูนประสบการณ์ของเราไปในตัวนะครับดังนั้นในเรื่องของการเรียนรู้ออนไลน์ทางช่องออนไลน์ฟรีนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องทำเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับผมแน่ใจว่าพี่น้องเกษตรกรเวลาตื่นมาเนี่ยอย่างน้อยหลายคนนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องดูโทรศัพท์ในสิ่งที่ตัวเองสนใจเลยหันมาสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีหันมาสนใจในเรื่องของการเกษตรที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรานั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าสมมติว่าตื่นนอนครั้งแรกเนี่ยเราจับโทรศัพท์แล้วเรามาดูข้อมูลเหล่านี้มันจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราหรือว่าชีวิตของเรานั้นพัฒนาไปได้มากขึ้นในทุกๆวัน ต่อมาในเรื่องที่สองก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นจะต้องมีการรวมกลุ่มครับในการรวมกลุ่มบางคนก็อาจจะไม่รวมหรือบางคนก็อาจจะรวมกลุ่มเพื่อศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆที่แต่ละคนมีนะครับเช่นการตั้งกลุ่มเกษตรกรในหมู่บ้านเพื่อเรียนรู้ร่วมกันการทดลองใช้เทคโนโลยีแบบใหม่ต่างๆเช่นระบบน้ำอัตโนมัติหรือว่าการปลูกพืชในโรงเรือนหรือว่าการเรียนรู้การทำการตลาดออนไลน์โพสต์ขายยังไงถึงได้ขายลงรูปภาพแบบไหนลงวิดีโอแบบไหนลงช่วงเวลาไหนสิ่งเหล่านี้ถ้าสมมติว่าพี่น้องเกษตรกรเกิดการรวมกลุ่มขึ้นมาเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันมากขึ้นครับคนไหนที่มีเทคนิคแบบไหนมีความเชี่ยวชาญแบบไหนในการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีความรู้ความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองพอมีความรู้ความสามารถหรือว่ามีข้อมูลมากขึ้นพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการทำการเกษตรได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นครับต่อมาในเรื่องที่สามก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยตนเองนั้นเราสามารถที่จะร่วมมือกับภาคเอกชนได้นะครับ บริษัทที่ผลิตเครื่องมือการเกษตรนั้น มักมีโครงการอบรมหรือว่าให้ทดลองใช้เทคโนโลยีฟรีในบางพื้นที่นะครับ สังเกตไหมครับบริษัทใหม่ๆหรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาจะเอาอุปกรณ์ทางการเกษตรหรือว่าเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้นี่เขาจะมีการนำมาให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องประชาชนนั้น ทดลองใช้งานก่อนที่จะออกขาย เขาจะรู้ว่ามันเหมาะกับพื้นที่ไหนเทคโนโลยีแบบนี้ มันเหมาะกับประชาชนในกลุ่มไหนบ้าง มันเหมาะกับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพืชแบบไหน เขาจะได้มีการไปปรับปรุงแล้วก็ให้เหมาะสมกับพี่น้องเกษตรกรให้เหมาะสมกับพืชที่ปลูก เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับบริษัทใหญ่ๆหรือว่าบริษัทเอกชนเนี่ยจะมีการนำมาให้พี่น้องเกษตรกรทดลองใช้ก่อนที่จะออกขาย ในหลายครั้งที่บริษัทใหญ่ๆนั้นจะมีการเสนอเทคโนโลยีเพื่อขายให้กับพี่น้องเกษตรกร เขาก็จะมีตัวอย่างมาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทดลองใช้ก่อนนั่นเองครับ ดังนั้น เราสามารถที่จะร่วมมือกับภาคเอกชน ในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ อาจจะนำความรู้จากภาคเอกชนนั้นมาพัฒนาด้วยตัวเองก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เรื่องต่อมาที่พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีได้ด้วยตนเองก็คือ ในการซื้อร่วมกัน การรวมกลุ่มเพื่อซื้อร่วมกันนะครับ ซื้อเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นการลดต้นทุน ถ้ามีการซื้อใครซื้อมัน บางคนก็มีเงินพอ บางคนก็ไม่มีเงินพอ ดังนั้นการรวมกลุ่มซื้อร่วมกันเนี่ยมันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้น สามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับ ถ้ารอหน่วยงานรัฐเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับ เช่น การซื้อโดรนพี่น้องเกษตรกรอาจจะมีการรวมกลุ่มกัน ห้า คน ยี่สิบ คน หรือว่า สี่สิบห้าสิบ คนในการซื้อโดรนเพื่อการเกษตร เพราะโดรนเพื่อการเกษตรตัวหนึ่งนะครับ มันก็หลายแสนพอสมควร ดังนั้น บางคนก็มีเงินซื้อ บางคนก็ไม่มีเงินซื้อ แต่อยากใช้ในการรวมกลุ่มก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ในการรวมกลุ่มในการซื้อ แต่การรวมกลุ่มนั้นท่านก็ต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่องให้เข้าใจนะครับ ว่าเวลาซื้อมาแล้วกลุ่มจะบริหารจัดการยังไง ใครออกเงินเท่าไหร่ แล้วใครบ้างที่ใช้ได้ เอาไปรับจ้างได้ไหม เวลาที่มันเสียมาใครจะซ่อม เอาเงินส่วนไหนซ่อม อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตกลงร่วมกันก่อนนะครับว่าเราจะซื้อเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในการเกษตรนั้น บางครั้งมันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งนี้เราก็ต้องตกลงให้ชัดเจนตั้งแต่แรกนะครับว่าจะบริหารยังไง ใครจะออกเงินยังไง ในส่วนนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้ แล้วก็ซื้อเทคโนโลยีทางการเกษตรมาได้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทุนไม่เยอะ ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น เรื่องต่อมาที่พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีได้ด้วยตัวเองก็คือว่า การที่พี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกับหน่วยงานของภาครัฐ หรือว่าสถาบันอุดมศึกษา เอ็น จี โอ นะครับ หน่วยงานภาครัฐสถานศึกษาหรือว่า เอ็น จี โอ นั้น บางครั้งเขาก็มีโครงการออกมานะครับว่ามีการเปิดโอกาสให้เกษตรกรนั้น สามารถที่จะเปิดโอกาสให้เกษตรกรนั้นเข้าไปอบรม ในการเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตร เช่นฟาร์มอัจฉริยะนำร่อง หรือว่าโครงการอบรมของมูลนิธิ เอ็น จี โอ ต่างๆเหล่านี้มันมีมาเรื่อยๆนะครับ บางครั้งพี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่รู้ แต่โครงการของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีมาบ่อยๆ หรือว่าโครงการของ เอ็น จี โอ เนี่ยก็มีมาบ่อยครั้งเช่นกัน ซึ่งโครงการเหล่านี้มันก็รู้เฉพาะกลุ่มนะครับ บางกลุ่มก็ไม่รู้ บางกลุ่มก็รู้ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลแล้วก็ตามข้อมูลว่าโครงการของสถาบันการศึกษาของ เอ็น จี โอ นั้น เขาจะออกมาในรูปแบบไหน โครงการอยู่ในพื้นที่ไหน ถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรสนใจนั้นก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้นะครับ อันนี้ต้องศึกษาข้อมูลด้วยตนเองนะครับว่าสถาบันการศึกษา เอ็น จี โอ นั้น เขาจะมีการจัดโครงการในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการเกษตรนั้น ช่วงเวลาไหน เดือนไหน พื้นที่ไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญถ้าหากว่าพี่น้องเกษตรกรไม่อยากเรียนรู้ด้วยตนเองทางโลกออนไลน์ โครงการเหล่านี้เขาจะจับมือทำเรียนรู้จริง เห็นประสบการณ์จริง เห็นของจริงในการใช้นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีได้ด้วยตนเองในปัจจุบันนี้นะครับ ต่อมาเรื่องสุดท้ายก็คือการเปิดใจทดลองและก็เรียนรู้จากการลงมือทำของพี่น้องเกษตรกร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่เปิดใจในการที่จะเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีนั้น บางครั้งมันก็เป็นอะไรที่ล้าหลังไปเลยนะครับ การใช้เทคโนโลยีบางครั้งเนี่ยอย่างเช่น การใช้โดรนฉีดยาในปัจจุบันเนี่ย ในพื้นที่บ้านที่ผมอยู่นะครับ มีเกษตรกรหลายคนบอกว่า โอ้ย เขาใช้โดรนฉีดยาไม่ทั่วท้องนา ฉีดยาก็ หญ้าไม่ตายหรือว่าสารเคมีไม่ครอบคลุมอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนเห็นแบบโดรนบินแบบละอองฝอยๆนี่เขาบอกว่ามันไม่หนาพอฉีดยาโดยใช้โดรนนั้นมันคงไม่มีประสิทธิภาพ ไม่เหมือนคนฉีดอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้พี่น้องเกษตรกรหลายคนเปิดใจใช้นั้น เขาก็สามารถที่จะลดระยะเวลาในการทำการเกษตร และที่สำคัญทุกวันนี้โดรนมีประสิทธิภาพในการฉีดยาหรือว่าฉีดฮอร์โมนต่างๆนั้น ดีมีประสิทธิภาพเพราะเทคโนโลยีนั้นมันก้าวหน้าไปนั่นเองครับ ดังนั้นการเปิดใจในการใช้เทคโนโลยีนั้น จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับพี่น้องเกษตรกรมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เปิดใจในการใช้เทคโนโลยี เรามีความคิดเพียงแค่ว่าเทคโนโลยีนั้นมันจะทำให้เรามีต้นทุนที่สูงขึ้นไม่คุ้มค่า บางครั้งเราอาจจะไม่รู้เลยว่าเทคโนโลยีนั้นมันจะลดต้นทุนให้เราได้อย่างไร ถ้าสมมติว่าเราเปิดใจนี่เราจะมีทางออกหรือว่าเราจะมีทางไปมีโลกทัศน์ที่กว้างมากขึ้นสำหรับเทคโนโลยี พี่น้องเกษตรกรอาจจะเรียนรู้สิ่งดีๆจากเทคโนโลยีก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นการเปิดใจสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆนั้น จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เกษตรกรหลายประเทศนะครับ อย่างเช่นเกาหลี ญี่ปุ่น จีน เทคโนโลยีของเขานั้นไปไกลแล้วครับ ดังนั้นการเปิดใจเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆของพี่น้องเกษตรกรนั้น จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเปิดใจแล้วทุกอย่างมันจะดีเองครับ